เออ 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 หากวันนี้ท่านสู้แล้วถอย หนี แล้วจะมีความยิ่งใหญ่ ให้ใคร ถาม หากวันนี้ท่านสู้ทน ทนทำตาม คงถูกถามทำอย่างไร ยิ่งใหญ่ เอ่ย ท่าน โจเซฟทอง เรดดี้ชอง ยูชุยชุย คณะ Lord President President Ambassador สมาชิกผู้ทรงเกียรติ มิสเตอร์ลิม มิสเตอร์อันวินและคณะ ผู้ทรงเกียรติทั้งแขกใหม่แขกเก่าที่เคารพทุกท่านครับ การทำ I-LINKAGE ผมต้องขอขอบพระคุณ บริษัท I-LINKAGE โดยการนำของท่านโจเซฟทอง เป็นชายหนุ่มที่มีวิสัยทัศน์ยอดเยี่ยม ผมเกือบหลุดออกจากวงโคจรของ I-LINKAGE หลายครั้ง ถ้าไม่ได้ชายหนุ่มที่ชื่อโจเซฟทอง คอยซับน้ำตาไว้ให้ผม ไอ้ลูกผู้ชายอกสามศอกอย่างผม เป็นอาจารย์สอนพญาอินทรีมาทั้งหมดห้าสิบเอ็ดรุ่น ไว Up to Success หกรุ่น ทะลุจุดเดือดสองรุ่น คงต้องแขวนนวม นะครับ ผมเตือนตัวเองผมตลอดว่าหนทางแห่งความสำเร็จ ไม่ได้โรยด้วยดอกกุหลาบ ผมสอนคนอื่นได้ทำไมผมสอนตัวเองไม่ได้ หลายครั้ง ที่ผมเจ็บ ผมไม่ได้มาพูดเพื่อแสดงความเจ็บอะไรให้ท่านทราบนะครับเพียงแต่วันนี้ผมเดินเข้ามาวันนี้เนี่ยผมเดินมาท่ามกลางความภาคภูมิใจ ผมไม่กล่าวถึงปัญหาว่าผมจะหนักอะไร ผมอยากจะคุยเป็นภาษาอังกฤษกับโจเซฟให้รู้เรื่อง แต่โจเซฟ เพียงพิมพ์ข้อความเป็นภาษาอังกฤษ ส่งมาที่บ้านทางเมล ผมได้ลูกสาว ช่วยแปลเป็นภาษาไทยให้ บางข้อความ ทำให้ผมต้องร้องไห้ โจเซฟให้กำลังใจดีมาก โจเซฟบอกว่าสินค้าทั้งหมดเป็นของพวกเรา ไม่ใช่ของใคร ผม อาจจะเป็นคนที่ถูกทำร้ายทารุณด้านจิตใจ เจ็บปวดครอบครัวก็ไม่เข้าใจ ลูกทีมทั้งหลายเลิกแตกแยกเป็นสี่ห้าก๊ก ถ้าไม่ใช่ผม ก็คง ไม่มีโอกาสที่ขึ้นเวทีมาขึ้นตำแหน่ง Lord President ผมใฝ่ฝันว่าผมจะต้องมีสะพายเฉียง ใครจะเรียกเป็นมิสยูนิเวิร์ส แต่ผมภูมิใจ แม่บ้านผมถูกยุแย่ ให้เข้าใจผิด ผมต้องมาสู้ที่บ้านตัวเอง ต้องมาสู้กับความไม่เข้าใจของสมาชิก ต้องมาสู้กับการที่ต้องทนลำบากเสียสละทั้งเวลาทรัพย์สมบัติ เพื่อสรรสร้างความสำเร็จบอกตัวเองว่าความอดทนคือสิ่งที่ขมขื่น แต่ผลของมันหวานชื่นมาก พี่น้องครับ ถ้าผมไม่ทำแล้วใครจะทำ ถ้าผมแพ้ คนที่เสียใจมากๆคือดวงวิญญาณแม่กับพ่อของผม เพราะท่านไม่ได้สั่งให้ผมเกิดมาเพื่อแพ้เพื่อถอยทัพ หมดเวลาแล้วไม่มีเหตุผลใดที่ผมจะต้องถอย ไม่มีเหตุผลใดที่ผมจะต้องเลิก I-LINKAGE วันนี้ผมเห็น ผมรอเวลามานานแล้ว ผมอยากจะเห็นเวทีนี้ มีคำว่า I-LINKAGE Global Thailand ใครจะว่าผมบ้ายังไงบ้างครับ ผมเคยสัญญากับหลายคนว่า I-LINKAGE เนี่ย ใครไม่ทำผมจะทำ ใครเลิก ผมไม่เลิก ทีมงานผมเลิกหลายคนเรื่องของเขา ผมอยากให้ทุกคนลุกขึ้นมาสู้ ผมไม่อยากให้หลายคนเป็นเจ้าพ่อเจ้าแม่หลักการแต่ไร้เหตุผล มีความสนุกกับการอบรม ประกาศเป้าหมายน้ำตาอาบแก้ม ออกไปนอกห้อง แทนที่จะเป็นพญาอินทรี กลับกลายเป็นพญาอินทรีขาหักปีกหักตั้งแต่เดินออกนอกรั้วของโรงแรมรีสอร์ท มันจะมีความหมายอะไร ผมขอพูดในฐานะที่เป็นอาจารย์ของพญาอินทรีมาหลายรุ่น ปักหลักสู้ พี่น้องครับ
หากระดาษทิชชู่ให้อาจารย์หน่อยเลย
เงินล้านมันหาง่ายๆมันอยู่ที่ท่านตั้งใจจะหามันจริงไหม ขอให้เป็นอาหารที่อร่อย มองเห็น I-LINKAGE เป็นความยิ่งใหญ่ มองเห็น I-LINKAGE เป็นหนทางเดิน มองเห็น I-LINKAGE เป็นสิ่งที่สุดยอดของชีวิต ผมไม่เคยเห็นบริษัทใด ได้รับรางวัลในภาคพื้นเอเชียแปซิฟิก Excellent Service Quality Award ตอนที่รับรางวัลเมื่อปี ศูนย์ห้า ผลิตภัณฑ์ ได้รับรางวัล Excellent แปลว่ายอดเยี่ยมหรือเป็นเลิศ ผมก็ประหลาดใจเกือบสิ้นใจ ผมดีใจสุดๆที่ผมได้เห็นสินค้าที่ส่งเข้าประกวดแล้วมันมีรางวัล Excellent ยอดเยี่ยมมีโล่ ปี ศูนย์เก้า ครับผมต้องยอมรับว่าท่านโจเซฟท่านแน่มาก ท่านส่งเข้าประกวดอีกรอบหนึ่งในภาคพื้นเอเชียแปซิฟิก ได้รับรางวัล Super Excellent Super Excellent Excellent เฉยๆแปลว่ายอดเยี่ยม Super Excellent ผมขออนุญาตแปลว่ามันโคตรยอดเยี่ยม เราจะหนีไปไหนครับ จะหนีไปไหนครับ อยากให้การทานอาหารมื้อนี้เป็นตำนานเล่าขาน ว่ากูเคยไปกินแล้วแต่กูไม่ทำ กลายเป็นอดีต มันจะมีประโยชน์อะไรครับในเมื่อเอาเวลาเล่นๆต้องนั่ง
ดิฉันนางสวนิช โพนอกเบื้องหลังของ Lord President นะคะ อยากจะฝากบทกลอนให้ทุกท่านที่นั่งอยู่ณที่นี้ ชีวิตเอ่ยเกิดมาในล่าโลก สุขกับโศกไม่มีสิ้นอย่าสงสัย มาวันนี้มี I-LINKAGE ให้ทำไป คนที่ทำไม่ได้คือไม่ทำค่ะ
พบกันที่ซุปเปอร์ลอร์ดเพรสซิเดนท์ทุกท่านครับ